พีท กันตพร ตอบชัด คนทักภรรยาดูมีน้ำมีนวล แก้มบุ๋มท้องแล้วจริงหรือไม่ หลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แก้มบุ๋มปรียาดา และพีท กันตพร ก็วางแผนเปิดอู่พร้อมมีทายาทกันทันที หลายคนที่ติดตามคู่นี้ก็ต่างเชียร์และอยากได้ยินข่าวดีกันแล้วค่ะ ล่าสุดได้เจอพี่พีทก็ขออัปเดตเรื่อง baby กันสักนิดว่าใกล้ได้ลุ้นหรือยัง ลูกก็พยายามอยู่ครับ เขาเข้า process เก็บไข่มา2รอบแล้ว ตอนนี้กระตุ้นอยู่ในรอบที่3 ผมว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายเป็นหลักไม่ใช่เรื่องอื่น ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อยากจะให้ได้ภายในปีนี้ เพราะว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีมะเสงต่อมะเมีย ซึ่งถามว่าจะแฝดเลยไหม พี่พีทบอกว่าไม่ต้องแฝดก็ได้ ขอให้ได้สักคนหนึ่งก่อน ส่วนใครที่มองว่าช่วงนี้แก้มบุ๋มดูมีน้ำมีนวลขึ้นหรือไม่ นักธุรกิจหนุ่มเผยว่าเขาน่ารักทุกวันไม่ได้ดูอ้วนหรือตัวใหญ่ขึ้น แต่เวลาไลฟ์ทุกคนก็จะถามว่ามีน้องแล้วหรือ มันอาจเป็นเพราะว่าเขาชอบแต่งตัวแบบใหญ่ๆหน่อย เขายังหุ่นดีไม่ได้ท้อง จริงๆอาจดูมีน้ำมีนวลขึ้นจากการบำรุง อาจเป็นมุมกล้อง เขากินยาบำรุงค่อนข้างเยอะ บำรุงให้พร้อมมีบุตรค่ะ ก็ต้องบอกว่าในตอนแรกไม่เคยมีความคิดอยากมีลูก แต่ว่าพอไปเล่นกับหลานเยอะๆ หลานแก้มบุ๋มตอนนี้ติดมาก ติดกลิ่นเด็ก ชอบ skinship เอาตัวไปติด เลยว่าโอเคพร้อมแล้ว รักเด็กแล้วเราตกลงว่าลองด้วยวิธีธรรมชาติก่อน ถ้าได้ก็น่าจะมีปีนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปพึ่งทางวิทยาศาสตร์เอาค่ะ